สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มานะครับอัปเดตข่าวกันนะครับรอบดึกในคืนนี้นะครับ Room Service News
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า headline คืนนี้ของเรามีเรื่องอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ
แพรว V1 คอตกอดขึ้นเวทีธันเดอร์โดมครับ
9 เบนซ์ครับ
หนึ่งสาวล่าสุดที่เพิ่งจะออกจากบ้าน AF ของเรากันไป
ครับ
ตอนนี้สาวหมดบ้านแล้วนะ <laughs> นะครับ
เสียดายนะฮะ
เดี๋ยวเราจะมาดูบทสัมภาษณ์แรกนะครับของแพรว V1 กันครับ ผ่านโจทย์หินนะครับกว่า 11 สัปดาห์มาได้ก็ถือได้ว่าน่าเสียดายมากนะครับสำหรับแพรว V1 ครับที่ต้องเก็บกระเป๋านะครับลากออกไปนะครับจากก่อนที่จะถึงรอบ final นี้ ก็พลาดโอกาสนะครับไปยืนบนเวทีธันเดอร์โดมเมืองทองธานีในสัปดาห์หน้าครับเพื่อเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงลุ้นตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝัน True Academy Fantasia Season 12 ครับถึงแม้ว่าจะเอ่ยปากนะครับว่าเสียดายแต่ว่าขอขอบคุณประสบการณ์จากเหล่าเทรนเนอร์ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาศักยภาพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทลายกำแพง แล้วก็ทำโชว์ออกมาได้อย่างถูกใจตัวเองในทุกๆ สัปดาห์ครับ
เสียดายค่ะ <laughs> เสียดายที่ไม่ได้ทำ week final ตอนแรกคิดภาพตัวเองไว้ week final เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ หนูก็เต็มที่ของหนูแล้วอะค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ ตัวแพรวเองได้หลุดกรอบตัวเองมาอีกขั้นหนึ่งแล้วทำสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำได้มาอีกอย่างหนึ่งแล้ว ก็รู้สึกตอนนี้อิ่มค่ะภูมิใจในตัวเองมาก คือจริงๆ หนูเตรียมใจไว้ทุกอาทิตย์นะคะเพราะว่าหนูก็รู้ว่าหนูไม่ได้แบบเด่นอะไรมาก เป็นเด็กธรรมดาคนนึง ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะ มีคนรักมีคนชอบมากเท่าพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือมาได้เท่านี้ก็ หนูก็สุดๆแล้วค่ะ คือพัฒนาการเรื่องร้องนี่คือแพรรู้สึกว่ามันชัดมากเลยค่ะ เรื่องเสียงหนู แล้วก็เรื่อง movement เรื่องเต้นอย่างนี้ก็ชัดเหมือนกันค่ะ คือเมื่อก่อนแพรเป็นคนที่แบบ move ไม่เป็นเลย ก็รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มจัดการตัวเองกับการใช้ stage ได้ดีขึ้น เข้าใจใน ศาสตร์นี้มากขึ้นค่ะ คือแค่ทุกคนเห็นหนูรู้จักหนูหนูก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ที่ให้โอกาสหนูมาอยู่จนถึง week 11 มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับหนูมากสำหรับเด็กธรรมดาคนนี้มากเลย
ก็ภูมิใจมากครับ คือไม่รู้นะฮะบ้านเราก็เป็นธรรมดาแล้วลูกก็ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับทางด้านนี้มาเลย ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับร้องเพลงมาเลย แล้วก็ได้มาระดับนี้มีคนรู้จักทั่วประเทศนี่ผมถือว่าโอ้โห ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วครับ
เป็นความน่าภาคภูมิใจของตัวเขาเองด้วย เพราะว่าเขาก็ยังอายุน้อย ถือว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่งค่ะ คือมันก็เป็นธรรมดาที่เสียดายโอกาสที่จะได้ไปเล่นคอนเสิร์ตต่อนะคะ แต่ณจุดนี้เนี่ยพอเห็นลูกแสดงแล้วรู้สึกภูมิใจกับลูกมากเพราะคิดว่าลูกก็ทำดีที่สุดค่ะ